แสงสวยมากเลยอะมาถ่ายรูปกันไหม
เย้
อุ้ย ท้องฟ้ายังสวย
เอาไปดิ
ส่งให้ด้วยส่งให้ด้วย
ได้ได้ได้โอเค
อุ้ยดี ดี
น่ารักกันจัง
บรรยากาศดีจังเลยเนาะยังชิลเลยอ่ะ
นั่นดีไว้อย่างดีฉันชอบมาก
อุ้ยแต่จำได้ปะเมื่อก่อน10 กว่าปีที่แล้วอะน้ำไม่ได้สวยอย่างนี้นะ feel แบบดำๆอะและอย่างคลองบางลำพูตรงเนี้ย เขาเพิ่งพัฒนาเป็นคลองสวยน้ำใสได้ไม่นาน คุณภาพน้ำเนี่ยดีขึ้นเยอะเลย บ้านเราก็อยู่ริมคลองเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
ไปเที่ยวบ้านเรากันปะ
ไปกันไปกัน
เราว่าคนไทยกับสายน้ำเนี่ยยังไงก็ตัดกันไม่ขาด ให้เราเปรียบเทียบอะเราว่าเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิต คนไทยเนี่ยใช้ประโยชน์จากน้ำแทบจะทุกไลฟ์สไตล์เลยนะ ไม่ว่าจะทำมาหากิน เดินทาง แล้วก็ยังเป็นที่ฮิวกายฮิวใจแบบเนี้ยมันไม่รู้กี่ร้อยปีแล้ว เมื่อไม่นานมาเนี้ยเราเพิ่งรู้ว่าคลองที่เราคุ้นๆกันเนี่ย เป็นคลองที่ขุดขึ้นมาจากน้ำพระทัยของในหลวงหลายๆ พระองค์ในยุครัตนโกสินทร์นี่เอง และที่สำคัญไปกว่านั้นนะทุกคนไม่ใช่แค่ตามเมืองใหญ่ ๆ นะ ไม่ว่าสายน้ำนั้นอะจะไกลแค่ไหนหรือเล็กแค่ไหนเนี่ย ก็มีโครงการในพระองค์ที่ดูแลพวกเราคนไทยมากมายเลย
กาแฟมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
คุยกันเรื่องคลองอยู่เหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
มีอยู่ที่นึงนะ สวยเหมือนอยู่เมืองนอกเลย ชื่อคลองแม่ข่า เคยได้ยินกันปะ เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง หลายร้อยปีก่อนพญามังรายทรงเลือกคลองแม่ข่าเป็นจุดสร้างเมืองเชียงใหม่เชียวนา ไม่รู้อ่ะดิ
ไม่รู้ครับ แต่รู้ว่าพี่น่ารักมากเลยครับ
นิดนึงปะ เนี่ย เป็นทั้งคูเมืองชั้นนอกแล้วยังเป็นทางระบายน้ำล้นลงสู่แม่น้ำปิงด้วยนะ ทีเนี้ยพอเมืองมันใหญ่ขึ้นใช่ไหม ชุมชนก็เริ่มลุกล้ำลำน้ำก็ค่อยๆ กลายเป็นที่รับน้ำเสีย นานไปก็เริ่มเน่าเฟะ สภาพตื้นเขินขึ้นทุกปี
พี่ๆเขินมากปะ
นี่ตั้งใจฟังฉันเท ดีนะที่มีหน่วยงานเขาเข้ามาช่วยพัฒนาฟื้นฟูน่าจะเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ละมั้ง เห็นว่าได้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วย คุณภาพน้ำก็ค่อยๆดีขึ้น ชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นก็ช่วยๆกันแหละ สุดท้ายก็กลับมาสวยขึ้น ตอนนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครๆก็ต้องไปเช็คอิน เศรษฐกิจก็ดีขึ้นเยอะเลย
ดูนี่ดิ เหมือนอยู่เมืองนอกเลย
สวยอ่ะ
นี่ของแม่ขาบ้านเราเอง แต่ก่อนอ่ะน้ำยังดำเลยนะ แต่ตอนนี้เขาพัฒนาแล้ว ใสสะอาดสุดๆ น่าเที่ยวมากๆ ไว้ว่างๆไปปะเดี๋ยวเราพาเที่ยวเอง
เป็นคนเชียงใหม่เหรอจ๊ะ
ใช่
ไม่รู้มีใครเคยได้ยินเรื่องบึงสีไฟหรือเปล่า
ไม่เคยอ่ะ
ถ้าไม่มีใครรู้ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง บึงสีไฟอ่ะ เมื่อก่อนเขาเป็นที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองพิจิตร เป็นแหล่งทำมาหากินใหญ่ของคนที่นั่นด้วย ทีนี้พอนานๆไปใช่ไหม น้ำมันก็เริ่มแห้ง บึงมันก็เริ่มทรุดโทรม แล้วเมื่อปี 60 นะ ดันมาเกิดไฟไหม้ใหญ่ที่เกาะกลางบึงอีก ทีนี้ละพังพินาศไปหมด ทั้งวิวทิวทัศน์สภาพแวดล้อม พังราบเป็นหน้ากองเลย ล่าสุดเนี้ยเขาเพิ่งเปิดบึงสีไฟโฉมใหม่กันไป อย่างสวยอ่ะ เป็นแบบแก้มลิงขนาดใหญ่ น้ำก็กลับมาสะอาด กลายเป็นแหล่งน้ำกินน้ำใช้ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ มีทั้งสวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น อ้อและที่เลิศที่สุดนะ ก็สนามแข่งจักรยานนานาชาตินี่แหละ อย่างเจ๋งอ่ะ พี่อ่ะอิจฉาคนที่นั่นเลย เรื่องบึงบรเพชรก็น่าสนใจนะ โอ้ยลูกค้ามา เดี๋ยวพี่ขอตัวไปรับลูกค้าก่อน เดี๋ยวมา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 
งั้นเราลอง search กันเองไหมเผื่อจะเจอที่ที่น่าสนใจอีก
เอาดี
ได้
บึงบอระเพ็ดนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
ไหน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 
นี่
บึงบอระเพ็ด
อ๋อ นี่ไง ที่มีแลนด์มาร์คเป็นทุ่งบัวแดงใหญ่ๆนี่เอง เมื่อก่อนเนี่ยสภาพอย่างโทรมเลย แต่ตอนนี้มีหน่วยงานเขามาทำโครงการพัฒนากันอยู่ มีแก้มลิงไว้เก็บกักน้ำขุดไปลึกมากเลย พวกปลาก็เลยอาศัยอยู่ได้ แล้วก็ปลูกป่าพัฒนาระบบนิเวศ โอ้โห ถ้าเสร็จเนี่ยก็น่าจะเจ๋งอยู่นะ คนที่นั่นต้องชอบแน่ๆ
เอางี้ป่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเราไปเช็คอินกันที่บึงบอระเพ็ดไหม
ไปดีไปดี
เอา
จริงๆอ่ะที่นครสวรรค์มีอีกที่หนึ่งนะที่เรารู้มา เป็นที่ที่น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ได้น่าสนใจมากเลย ชื่อสระบ่อดินขาว
อุ้ยทำไมเก่งจัง
นี่เดี๋ยวเราให้ฟัง โครงการพัฒนาสระบ่อดินขาว เกิดขึ้นเพื่อใช้แก้ปัญหาภัยแล้ง จากที่เคยเป็นบ่อน้ำรกร้างไร้ประโยชน์นะ เขาใช้ศาสตร์การพัฒนาอย่างยั่งยืน พร้อมๆกับการใช้การเกษตรแบบผสมผสาน มาสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
search ข้อมูลไงสระบ่อดินขาว
ถึงว่าเมื่อกี้สังเกตอยู่ทำไมมันเป๊ะขนาดนี้
ถึงว่าเป๊ะมาก
อุตส่าห์จะเป๊ะซะหน่อยอ่ะมาดูด้วยกันเลยเนี่ยมีคนจากหลายหน่วยงานมาช่วยเพียบเลยนะประชาชนในพื้นที่ด้วยทั้งช่วยกันฟื้นฟูป่าต้นน้ำเขาวงสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่แอ่งน้ำขังหนองกระทะ แถมยังมีการสร้างระบบสำรองน้ำผ่านน้ำผ่านท่อลอดใต้ทางรถไฟ แล้วก็มีการพัฒนาแปลงเกษตรผสมผสานทำเป็นพื้นที่แก้มลิงรวมถึงฟื้นฟูทางน้ำที่เชื่อมกับคลองชัยนาทพัฒนาพื้นที่รอบสระด้วยการปรับระดับขุดลอกทางน้ำจากพื้นที่ที่เคยปลูกข้าวไม่ได้นะวันนี้กลับกลายเป็นนาข้าวแถมทำการเกษตรผสมผสานได้อีกด้วย ดีไหม
ดูดีอ่ะ ดูดีเนาะ
นี่อันนี้ก็น่าสนใจนะลองดูเร็ว
อะไร
อันนี้เลย
ทุกสายน้ำคือสายใยที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยใต้ร่มพระบารมี โดยทรงมุ่งมั่นจะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขับเคลื่อนโครงการแผนพัฒนาเกี่ยวกับสายน้ำมากมาย ทรงเป็นดั่งศูนย์กลางแห่งความร่วมมือเป็นหนึ่งใจเดียวกัน ทั้งหน่วยราชการในพระองค์ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนจิตอาสา จึงพร้อมน้อมนำพระบรมราโชบาย มาเป็นแนวทางปฏิบัติในการพัฒนาฟื้นฟู รวมทั้งน้อมนำศาสตร์พระราชาโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรผสมผสานเพื่อสร้างทุกชุมชนให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน
ทะเลท่านก็ทำนะ อย่างเกาะสีชังน่ะ
จริงเหรอ
เกาะสีชังด้วยเหรอ
ไม่น่าเชื่อ
เกาะสีชังอย่างที่รู้ๆกันมีความสำคัญทั้งเรื่องการค้าขายแล้วก็การขนส่งแล้วก็ยังเรื่องการท่องเที่ยวอีกนะ ซึ่งพอคนเข้าไปอยู่กันเยอะๆไปเที่ยวกันเป็นล้านๆคนตัวเกาะเองก็เริ่มมีปัญหาตามมาไม่หยุด ทั้งเรื่องน้ำไฟที่มันไม่พอขยะล้นเกาะ แล้วบางครั้งนะก็ยังมีคนทิ้งขยะลงทะเลอีกด้วย
ใช่ครับเหมือนตอนที่เราเคยไปกันไง
ไปใช่ไหม
ขยะเยอะมากเลยอะ
ลองไปตอนนี้สิ ดีว่าพระองค์ท่านน่ะทรงมีโครงการเข้ามาช่วยเหลือประชาชนนะก่อนที่ปัญหามันจะลุกลามไปใหญ่โต เท่าที่รู้นะก็มีการวางแผนระบบประปาใหม่วางถังน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็เห็นว่ามีแผนวางท่อประปาใต้ทะเลมาจากศรีราชาด้วยนะส่วนเรื่องระบบไฟฟ้า เคยได้ข่าวว่าการไฟฟ้าเขามีแผนวางท่อลึก7 เมตรใต้ทะเลจะเอาระบบโซลาร์ฟาร์มมาใช้ ที่เป็นเทคโนโลยีผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์น่ะแล้วก็ยังสร้างเตาเผาขยะด้วยนะ ก็ยังมีอีกหลายโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกี่ยวกับสายน้ำทั่วประเทศเพื่อสร้างรอยยิ้มเพื่อสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับประชาชนตลอดไป
รู้สึกดีมากๆเลยเนาะ เนี่ยขนาดสายน้ำเล็กๆแบบนี้นะพระองค์ท่านน่ะยังมอบน้ำพระทัยมาให้ขนาดนี้เลยอะ
ยิ้มได้ทั้งวันนะวันเนี้ย
<laughs> ชื่นใจ